อย่างกระทรวงอว กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยจึงต้องมีนโยบายเรื่อง AI นะซึ่งเคยมีการนำเสนอไปแล้วเรื่องอุตสาหกรรมหุ่นยนต์
ค่ะ
เรื่องการพัฒนาคนให้พร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเมื่อวานเนี่ยครับ นะคุณศุภมาสอิศรภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม แล้วก็ผู้ช่วยรัฐมนตรีก็คือคุณศุภชัยใจสมุทรนะ เมื่อวานนี้ก็ต้อนรับประธานคณะกรรมาธิการ การศึกษาของวุฒิสภา นะเข้ามาหารือ นะขอให้อวผลิต super teacher นะแล้วก็ตั้งมหาลัยท้องถิ่นกระทรวงอวก็ตอบรับแล้วก็เปิดเผยว่าที่ผ่านมามีนโยบายแล้วทำอะไรบ้าง
ค่ะ
เรียนดีมีความสุขมีรายได้วิจัยนวัตกรรมดีตอบโจทย์ตรงความต้องการ แล้วนโยบายที่มีวางเอาไว้เนี่ย มันรวมไปถึงการปฏิรูป AI
อืม
ยกระดับ ให้ไทยเนี่ยเป็นหับด้านอุดมศึกษาของภูมิภาคครับ
ค่ะ
เนี่ยก็มีการนำเสนอ 12 แผนงานของกระทรวงอวในปีนี้ปี 68 เนี่ย
ที่จะทำนะก็มีตั้งแต่การปฏิรูปอุดมศึกษาด้วยเทคโนโลยี AI ค่ะผลักดันให้สถาบันอุดมศึกษาก้าวสู่การเป็น AI University รองรับยุค Education 6.0 ด้วยการนำ AI แล้วก็ Metaverse มาช่วยในเรื่องการเรียนการสอนค่ะแล้วก็การเพิ่มโอกาสในการเข้าทำงานของบัณฑิตจบใหม่นะคะ
ครับ
จัดให้มีการรวมผู้ประกอบการมาพบกับบัณฑิตในงาน Job Fair ภายในต้นปีหน้าค่ะแล้วก็การเพิ่มประสิทธิภาพของกำลังคนตามความต้องการของอุตสาหกรรมด้วยค่ะ
ครับ นี่คือตัวอย่างนะฮะ
อืม
ซึ่งมีเรื่องการ รองรับพัฒนาคนเนี่ยรองรับนะเทคโนโลยีใหม่ๆอย่าง AI ไม่ใช่แค่ทำงานได้ต้องผลิตขึ้นมาได้เองด้วยในอนาคต
อืม ค่ะ
นะอันนี้คือสิ่งที่ไม่เกิดชั่วข้ามคืน
ค่ะ
แต่ต้องมีการลงทุนระยะยาว นะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในกระทรวงอว
ค่ะ
นะอันนี้คือเรื่องใหญ่ของไทยเราคือเรื่องความสามารถในการแข่งขันบนเวทีโลก
ค่ะ
มันจะเกิดขึ้นได้ต้องใช้อะไร ต้องใช้เทคโนโลยีเข้าไปแล้วเทคโนโลยีมันจะยั่งยืน
อืม
จะทำยังไงไม่ใช่แค่หวังพึ่งต่างชาติเท่านั้นต้องพัฒนาคนของเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็ต้องมาเริ่มต้นที่เรื่องของการศึกษา
อืม
นะ